เอาเรื่องซองแดงนะครับมีบุคคลที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งนะครับ มาประกาศ ขายซองแดง โดย บอกว่า จะมีเงินจำนวนเท่านั้นเท่านี้มีของขวัญจำนวนเท่านั้นเท่านี้นะครับ พอท่านซื้อไปจริงๆไปเปิดจริงๆ ก็ มีเงินแค่ยี่สิบบาท อาจจะมีกาแฟมาซองหรืออะไร ท่านอย่าเพิ่งไปตกใจอย่าไปเสียใจนะครับ ที่ ท่านไปซื้อซองแดงมานะครับ ขอให้ท่านปฏิบัติอย่างนี้ท่านจะเป็นผู้โชคดีครับ ผมพิจารณาแล้วว่าการมาโฆษณา ขายอย่างนี้ เป็นการ หลอกลวง ทำให้ท่านเนี่ยหลงผิดคิดว่ามันมีเงินจำนวนสูงกว่าจริงๆ ท่านถึงซื้อ นะครับท่านถึงซื้อ ท่านก็มานั่งน้อยใจว่า โอ้โหแย่เลย เสียเงินไปตั้งห้าสิบเจ็ดบาท รวมค่าส่งค่าอะไรอีกผมก็ไม่รู้รายละเอียดนะครับ ถ้ากรณีที่ท่านที่ซื้อซองแดงไป แล้วท่านเกิดความรู้สึกว่าท่านถูกหลอก เขาหลอกท่าน ท่าน เอาซองแดงเนี่ยนะครับไปแจ้งความ ไปที่สถานีตำรวจใกล้บ้านท่านนะครับท่านจะอยู่เชียงใหม่แม่ฮ่องสอน นราธิวาสตากใบท่านไปแจ้งความครับ ว่าท่านสูญเสียเงินไปจำนวนเท่าไหร่ห้าสิบเจ็ดบาท นะครับไปแจ้งความว่าเขาฉ้อโกงท่าน เจ้าพนักงานตำรวจก็ จำเป็นต้องรับแจ้งความ มันเป็นความผิดอันยอมความได้ มันเป็นความผิดอันยอมความได้ท่านจะต้องรีบไปแจ้งความภายในสามเดือนนับตั้งแต่ทราบเหตุ ขั้นตอนต่อไป เขาจะมีหมายเรียกไปไอ้คนที่ขายซองแดง คราวนี้เขาโชคดีเลยคนที่ขายซองแดง เขาจะต้องเดินทางไปพบพนักงานสอบสวนทั่วประเทศโอ้โห ดวงดีมากเลยนะ แล้วเวลาเจรจา จะยอมความ อย่าไปเอาแค่ห้าสิบเจ็ดบาทนะครับ ท่านขอเอาที่ท่าน พอใจ ถ้าไม่พอใจท่านก็ไม่ยอมขอให้ศาลลงโทษตามกบินเมือง ท่านอาจจะขอห้าแสนก็ได้ ถึงจะยอมความอ้าวผมถึงบอกว่าใครซื้อซองแดงมาโชคดีไง แต่ต้องรีบไปแจ้งความนะครับ รีบไปแจ้งความ นะครับ แล้วคดีอย่างนี้ มองว่าเป็นคดีเล็กๆนะครับ ถ้าถูกดำเนินคดีมา ถ้าถูกดำเนินคดีมา ศาลท่านจะลงโทษตามต่างกรรมต่างวาระนะครับผมว่า เหมือนกับท่านวีระชัยทรงเมตตาเคยทำคดีนะฮะ ศาลพิพากษาจำคุก สามพัน กว่าปีนะครับ นะครับ ผมไม่ได้ไปโกรธไปเกลียดแต่ว่าผมเห็นว่าประชาชนได้รับความเสียหายก็แนะนำท่าน เอาหลักฐานนะครับ อาจจะแชทไลน์ที่สั่งซื้อนะครับไปพบพนักงานสอบสวนไปแจ้งความ ตำรวจน้องก็อย่าบ่นว่าเหนื่อยนะครับชาวบ้านเขามาแจ้งความนะครับ ท่านก็ต้องรับแจ้งความเขาไว้เพราะเขาถูกหลอกจริง แม้เงินมันจะไม่มากนะครับ ไปดำเนินการเลยครับ ออกจากบ้านไปแจ้งความดำเนินคดีเลยครับ โรงพักใกล้ๆบ้านท่านนะครับ แล้วตำรวจที่ไหน ไม่รับแจ้งความท่านก็ร้องเรียนมาได้ ร้องมาที่ผมก็ได้ ตำรวจก็มีผิดทางวินัยนะครับ มีผิดทางวินัยนะถ้าไม่รับแจ้งความนะครับ มันเรื่องไม่ยากนะครับ แต่ ท่านต้องรีบแจ้งสิบคนแรกนะ ถ้าเกินสิบคนปุ๊บเดี๋ยวเขารวมคดีมีผู้เสียหายเกินสิบคนมันยอมความไม่ได้ เหมือนทองแม่ตั๊กตามที่ผมเคยพูดไปอ่ะ ใครจะแจ้งความต้องรีบไปแจ้งความนะครับ ต้องรีบไปแจ้งความรีบไปแจ้งความแล้ว ไอ้ไอ้ไอ้คนนี้มันจะรีบมาเคลียร์เงินครับ รีบมาเคลียร์เงินจะคืนให้ท่าน อย่ารับน้อยๆนะครับ อย่าไปรับน้อยๆนะครับ เพราะเขาจะต้องรีบปิดคดีก่อนใครไปแจ้งเขาต้องรีบเคลียร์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 ก่อนนะครับ อย่ารับน้อยๆเพราะเขา เขาอาจจะได้เงินไปเยอะมีคนซื้อไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เป็นแสนลายนี่ได้เงินไปหลายสิบล้าน ท่านต้องเรียกเป็นล้าน นะครับ หรือห้าแสน นะครับ อย่าไปเรียกน้อย แต่ถ้าท่านไปแจ้งช้า ท่านไปแจ้งช้า มีคนไปลุมแจ้งเหมือนทองแม่ตั๊กที่ผมพูดอ่ะ คราวนี้เขาวัวพันหลักแล้ว ไม่มีเงินที่จะไปเคลียร์ใครแล้ว นะครับ ไม่มีเงินที่จะไปเคลียร์ใครแล้ว ผมถึงบอกว่า ใครซื้อซองแดงไปโชคดีครับ รีบแต่งตัวออกจากบ้านไปแจ้งความดำเนินคดีเลยครับ อันนี้เลยต้องรีบมาไลฟ์นะครับนั้นท่านออกมาบ่น ไร้ประโยชน์ครับ นะครับ ผมไม่ได้โกรธได้เกลียดครับแต่ว่าบังเอิญ ครั้งแรกผมก็ไปดูว่าเอ๊ะมันมีอะไรเกี่ยวข้องกับตัวผมก็กลายเป็นว่า อ้อ มีเรื่องซองแดงนะครับหลายๆเพจเอามาลงนะครับ ไปเลยครับ ไปแจ้งความดำเนินคดีเลยครับว่าท่านถูกฉ้อโกง นะครับ ไปแจ้งความ ใครรีบไปแจ้งความสิบคนแรกเนี่ยนะตำรวจจะมีหมายเรียกไปที่เขาครับ มีหมายเรียกเขาจะต้อง รีบมาเคลียร์ รีบมาเคลียร์เงินกับท่านเพื่อให้ท่านถอนแจ้งความเป็นความผิดอันยอมความได้ท่านต้องแจ้งภายในสามเดือนนะครับนับตั้งแต่วันที่ท่านทราบนะครับถ้าเกินนั้นไปแจ้งไม่ได้นะครับ แล้วท่านไม่ต้องกลัวท่านจะแจ้งกันทั้งหมดแสนแสนลายหมื่นลายพันลาย เดี๋ยวทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะรวมคดีเอง รวมคดี รวมคดี นะครับเนื่องจากเป็นพฤติกรรมเดียวกันประกาศหลอกลวงโฆษณาขายเขาอะไรเขาทำให้ชาวบ้านเขาหลงผิดไปซื้อแบบนี้ตอนนี้ยอมความไม่ได้แล้วนะไม่ได้เงินแล้วนะพวกเราจะไม่ได้เงินแล้วนะครับ ไม่ได้เงินแล้วนะครับ ไม่ต้องไปรอชี้แจงแล้วครับไร้ประโยชน์นะครับ อย่าลืมนะครับใครที่เสียใจที่ไปซื้อซองแดงมา และเปิดมาเจอเงินแค่ยี่สิบบาท รีบแต่งตัวออกจากบ้านไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนว่า โดนฉ้อโกงโดยไอ้คนขายมันอ้างว่ามีเงินห้าร้อยพันหนึ่ง แต่ฉันซื้อไปปรากฏเปิดมามันมีเงินแค่ยี่สิบบาทนะครับ อันนี้ ผมมองว่า กระทำผิดฐานฉ้อโกงชัดเจนนะครับแล้ว พนักงานสอบสวนเขาจะมีหมายเรียกไปที่ไอ้คน หลอกขายเราก่อนนะครับ ผมเชื่อว่าเขาจะต้องรีบส่งทนายความหรือตัวเขามาเคลียร์กับเรา เวลาเพื่อให้เรายอมความและถอนแจ้งความ ท่านขอไปได้ตามใจเลยนะครับ จะขอแสนสองแสนห้าแสนล้านหนึ่งนะครับ รีบทำคนทำแรกๆจะได้สตังค์ได้ตังค์แล้วก็เอาไปทำบุญบ้างนะครับ แต่ถ้าคนไปทำหลังๆหรือไปทำพวกนี้อาจจะไม่ทันแล้ว เพราะมันเกินสิบปลายแล้วมันจะเป็นฉ้อโกงประชาชนมันยอมความกันไม่ได้ นะครับ แล้วพอคน มันใช้เงินให้คนนั้นคนนี้ไปหลายๆแล้วมันไม่มีเงินให้ก็เหมือนทองแม่ตั๊กนะครับ ก็จะถูกดำเนินคดีอยู่ใน ชั้นศาล นะฮะ ถ้าเกิดเขาถูกดำเนินคดีแล้วเนี่ย ท่านต้องเหนื่อยอีกทีนะ ให้ไปยื่นคัดค้านการประกันตัวด้วยนะครับเนื่องจาก ก่อเหตุกับบุคคลจำนวนมาก นะครับ ก่อเหตุกับบุคคลจำนวนมากเดี๋ยวผู้ต้องหาหลบหนีนะครับ ที่มาเรียนแนะนำท่านนี่ด้วยใจจริงนะ ไม่ใช่มาโกรธนะครับ คือเขาสนใจเรื่องผมผมก็เลยสนใจเรื่องเขาบ้าง ก็เป็นเรื่องธรรมดา นะครับเป็นเรื่องธรรมดา บอกแล้วว่าทางคนคนเดินทางหมาหมาเดิน